อีกเรื่องหนึ่งครับรักนี้เจ้จัดให้ครับเพิ่งจะปิดกล้องกันไปนะครับคุณเจ้พี่พุดเดิ้ลนะครับคุณปานจรีครับใช้เวลานานถึงเก้าเดือนนะครับในการถ่ายทำเมื่อวานนี้ก็ฉลองปิดกล้องกันไปครับทำเสื้อ เก้าสิบเก้า คิวนะครับเพราะว่าต้องถ่ายกันถึงขนาด เก้าสิบเก้า คิวทีเดียวไปชมบรรยากาศกันครับ
เป็นละครเรื่องแรกที่พุดเดิ้ลปาจารีหรือเจ้แห่งตะลุยกองถ่ายขึ้นแทนเป็นผู้จัดกับละครโรแมนติกคอมเมดี้รักนี้เจ๊จัดให้ที่ใช้คิวถ่ายนานถึงเก้าเดือนเมื่อถึงคิวเลี้ยงปิดกล้องละครเจ๊พุดเดิ้ลก็จัดเต็มสวมเสื้อสกรีนลาย เก้าสิบเก้า คิวร้องเพลงปลดปล่อยความเครียดแบบไม่วางไมค์พร้อมควงพระเอกลม patchata ที่เรื่องนี้รับสองบทบาทเป็นหนุ่มหล่อและเกย์นัทณัฐรัตน์มาวินบิ๊กภูชิสะนักแสดงน้องใหม่และทีมงานขึ้นร่วมสนุกค่ะแต่นางเอกแมทภีรนีย์ที่ติดถ่ายละคร งานนี้เจ้พุดเดิ้ลบอกว่าเรื่องนี้จะเห็นความรักในแบบพรหมลิขิตซึ่งตรงกับนิยามความรักของเจ้พุดเดิ้ลค่ะ
ความรู้สึกพี่ราวกับว่ายกภูเขาออกจากอกทีเดียว อันที่จริงอะพี่มีความสุขได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าพี่เกรงใจน้องๆนักแสดงอะค่ะ เอาเวลาเอาเวลาเขามาอยู่กับเรานานแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพอเคลียร์เสร็จก็รู้สึกสบายใจว่าอ่ะโอเคแล้วล่ะเขาได้ไปทำงานชิ้นอื่นๆต่อไปอะค่ะ ใช้คำว่าไม่มีวันลืมกันเลยทีเดียว กับละครเรื่องแรก เก้าสิบเก้า คิวนั้น ในละครเรื่องนี้เนี่ยนะคะ เดิมพระเอกนางเอกเนี่ยเขาเป็นหนุ่มสาวที่ ไม่เชื่อในความรักอ่ะ คือพระเอกเองเขาก็รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเขารักอิสระเขาไม่จำเป็นต้องมีใคร นางเอกเองเนี่ยก็เคยเคยเจอความรักที่ไม่ดี ก็คิดว่าชีวิตนี้ไม่อยากจะรักผู้ชายอีกแล้ว แต่ว่าอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้เขาสองคนเนี่ยต้องมารักกันจนได้ เพราะว่าเจ้เป็นคนที่เชื่อในเรื่องพรหมลิขิต เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พรหมลิขิตนะพี่ลมเนาะ มันเหมือนแบบอุ้ยอยู่กันไกลนางเอกก็อยู่ที่พระเอกอยู่ที่นึง แต่พรหมลิขิตมันก็ทำให้ทั้งคู่ต้องมารักกันจนได้ เจ้เชื่อเรื่องพรหมลิขิต
ผู้จัดละครมือใหม่ยังฝากให้กำลังใจกับผลงานละครเรื่องแรกรักนี้เจ๊จัดให้ที่เตรียมจะลงจอเดือนเมษายนนี้ค่ะจุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน